วันที่หนุ่มรู้ว่าหนุ่มมีน้อง หนุ่มเดินไปบอก แต่กลับได้คำตอบมาว่า สร้างแต่ปัญหาเหตุผลคือเขารักคนโตได้แค่คนเดียว2 วีควิทยาศาสตร์ไม่มีบาปไม่มีตัว
เมาฉ่ำยำบันเทิง
แต่เรื่องที่เลิกกันมันก็ยังไม่ใช่เพราะว่าเรื่องนอกใจแต่มันเป็นเรื่องนิสัยของเราสองคนที่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้วันนั้นมันมีก่อนที่จะเลิกกันนะคะมันเป็นเหตุการณ์ที่ไล่เลี่ยกันมาหนูแค่แล้วมันฝัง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 มาเรื่อยๆมันฝังมาเรื่อยๆรู้ ว่ามีน้องอันนี้คือเหตุผลที่ ทำให้คนรอบข้างไม่โอเค ทุกคนแม้แต่พ่อที่เคยรักมาก อากงอะค่ะวันที่หนุ่มรู้ว่าหนุ่มมีน้อง หนุ่มเดินไปบอก แต่กลับได้คำตอบมาว่า สร้างแต่ปัญหาเหตุผลคือรัก คนเดียวรักได้คนเดียว ไม่สามารถรักใครได้อีกแล้วเขาบอกว่าเขาไม่สามารถรักใครได้อีกเขารักคนโตได้แค่คนเดียวหนูบอกว่าหนูไม่สามารถไปทำได้ เพราะว่าคนเขารู้จักเราหมดเลยเราจะทำยังไง2 วีค วิทยาศาสตร์ไม่มีบาปไม่มีตัวจน มันทำอะไรไม่ได้แล้ว มันก็เลยได้ไปฝากท้อง ซึ่งมันใช่อยู่ค่ะที่หลังจากนั้นน่ะ เขารัก แล้วก็ ดูแล มันใช่มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ ทำให้ฝากครรภ์ช้า พ่อเพิ่งมารู้เรื่องนี้ทุกคนเพิ่งมารู้เรื่องนี้หลังจากที่เลิกกันพ่อกับแม่เพิ่งมารู้นะคะหลังจากนั้นก็เกิดการ ทะเลาะกัน เวลามาบ้านเขาไม่ค่อยโอเคเพราะที่บ้านไม่โอเคกับเขาแล้วหนูถามว่า จะไม่ให้คนที่อยู่รอบตัวหนูรู้สึกโกรธหรือโมโหอะไรได้เลยเหรอ หนูไม่เคยพูดเลย คนที่ติดตามเขาไปดูเขาทุกวันไปดูเขาบ่อยๆโพสต์ด่าหนูครอบครัวหนูสารพัดเขาบอกว่าไม่เกี่ยวไม่ใช่ FC เขา หนูถามว่ามีใครรับรู้เรื่องนี้บ้าง ถ้าเขายังถามว่าทำไมคนรอบตัวหนูไม่หยุดทำไมยังโมโหยังโกรธ เพราะเขาโกรธเรื่องนี้ เขาไม่โอเคกันเรื่องนี้เหตุผลที่หนูอ่อนไหวเหตุผลที่หนูทุกอย่าง เหตุเพราะว่าหนูไม่ได้ มีความรู้สึก ว่ามันรักตั้งแต่ตอนที่หนูเจอคำพูดว่าทำไมหนูถึงชอบสร้างแต่ปัญหาแล้วหนูสร้างคนเดียวเหรอ ตอนแรกมันมีแต่คำว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่ว่าไม่มีคำว่าขอโทษหนูเลย แล้วหนูหมด วันหนึ่งหนูหมดหนูก็แค่ไม่อยู่ แล้วคนที่ว่าหนู คนที่ไปตามดูเขาบ่อยๆหนูเข้าใจว่าหนูเคยพูดด้วยซ้ำว่าถ้ารักคนที่คุณรัก อย่ายุ่งกับหนู เพราะหนูกลัวว่าคุณไม่รู้ว่าหนูเจออะไรมาบ้างจริงๆหนูไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้เลยแต่หนูรู้สึกว่ามันไม่จบ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ